สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่เมือง Lucerne นะคะ หรือเมือง Lucerne วันนี้ปันจะพาทุกคนเที่ยวเมือง Lucerne ใน 1 วันนะคะ one day trip วันนี้เราตื่นกันแต่เช้าเลยนะคะ ออกจากโรงแรมตั้งแต่ 8 โมงเช้าเพื่อที่จะไปจองตั๋วล่องเรือนะคะ ระหว่างเดินทางไปก็แวะถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าวันนี้หิมะตกสวยมาก เดินไปก็แวะเล่นหิมะไปค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงกลางเดือนมกราคมนะคะ เป็นฤดูหนาว อากาศก็จะขมุกขมัวนิดนึง ที่จองตั๋วล่องเรือก็อยู่ตรงข้ามสถานีรถไฟเลย เราซื้อตั๋วเป็นแพ็กเกจนะคะ ล่องเรือไปกลับแล้วก็ขึ้นภูเขาริกิด้วยราคาปกติจะอยู่ที่คนละ
ราคา
131 สวิสฟรังก์พอดีเราค้างที่เมือง
แต่
Lucerne 2 คืนเลยได้ guest card มาราคาได้อีก
ลด
20% ได้จ่ายคนละ 115 สวิสฟรังก์ ตั๋วที่เราซื้อเป็นตั๋ววันนะคะ one day ก็คือจะขึ้นเวลาไหนรอบไหนก็ได้ ตอนแรกเราว่าจะขึ้นตอนรอบ 9 โมงเช้า แต่ว่าอากาศยังไม่เปิดนะคะ กลัวจะไม่เห็นวิว ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะขึ้นรอบ 10 โมงก็แล้วกัน ระหว่างรออากาศเปิดเราก็เลยเดินไปที่สะพาน Kapellbrücke นะคะ สะพานไม้ ทางขึ้นบันไดมีลิฟต์สำหรับรถเข็นด้วย เดินไปสักพักหิมะก็ตกโปรยปราย แต่เราก็เดินต่อค่ะ เพื่อที่จะไปดูสิงโต อนุสาวรีย์สิงโต ระหว่างทางเดินไปที่สวนสาธารณะก็หิมะก็ตกเยอะนะคะ เลยเดินไปด้วยเล่นหิมะไปด้วย อนุสาวรีย์ลูเวอร์เดงมัน อ่านประวัติในเน็ตมาเขาบอกว่าสร้างขึ้นเพื่อขอบคุณทหารที่เสียชีวิตเพื่อปกป้องพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 ประมาณนี้ค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าข้อมูลผิดพลาดขออภัย จบจากตรงนี้แล้วก็ใกล้เวลาเกือบเกือบ 10 โมงนะคะ เราก็จะเดินกลับไปที่ท่าเรือเพื่อที่จะล่องเรือ บนเรือก็จะแบ่งเป็น first class กับ second class นะคะ second class ก็จะอยู่ชั้นล่าง ส่วน first class ก็จะอยู่ชั้นบนนะคะ อันนี้ขึ้นมาแอบถ่ายนะคะ เราซื้อ second class ก็ลงไปชั้นล่างเหมือนเดิม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านนอก ถ้าเป็นหน้าร้อนก็นั่งข้างนอกได้ แต่ตอนนี้หน้าหนาว ไม่มีใครนั่งข้างนอกค่ะ หนาวเกินไป ตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือวิสเนาแล้วนะคะ จากตรงนี้เราต้องไปต่อรถไฟ Cogwheel Train เพื่อที่จะขึ้นไปบนเทือกเขาริกิ ตั๋วที่เราซื้อเป็นตั๋ว one day นะคะ ก็คือจะขึ้นรอบไหนก็ได้ ขึ้นลงกี่รอบก็ได้ บนรถไฟก็มองลงมาเห็นทะเลสาบ Lucerne นะคะ สวยมากๆเลย รถไฟเขาก็จะจอดแต่ละสถานีนะคะ ก็เลือกว่าจะลงสถานีไหนก็ได้ บางสถานีก็เป็นลานเล่นสกีนะคะ บางสถานีก็เป็นโรงแรมต่างๆ บางสถานีก็เป็นแค่จุดชมวิว เราจะนั่งขึ้นไปจนถึงสถานีสุดท้ายนะคะ คือริกิครูม แล้วค่อยนั่งย้อนกลับลงมาตามสถานีต่างๆ ทีหลัง ถึงแล้วค่ะสถานีริกิครูม ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดของเทือกเขาริกินะคะ ถ้ามาช่วงหน้าหนาวก็จะเจอหิมะฟูๆแบบนี้ ข้างบนนี้จะมีจุดชมวิวแบบ 360 องศาหลายที่นะคะ ตอนแรกกะว่าจะปีนขึ้นไปตรงจุดชมวิวข้างบนนะคะ แต่ว่าลื่น ลื่นมากเลย ขึ้นไปไม่ถึง ก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศแถวข้างล่างนะคะ อ้อลืมบอกไปนะคะว่าจากท่าเรือวิสนาวขึ้นมาถึงเทือกเขาริกิครูมนะคะ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง เราอยู่ที่ริกิครูมถ่ายรูปแล้วก็เดินเล่นกันประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะว่าหนาว หลังจากนั้นเราก็นั่งรถไฟย้อนกลับลงไป กะว่าจะไปที่สถานีริกิคายบาทสถานีนี้จะมีสปาแล้วก็บ่อน้ำแร่ธรรมชาติ และเป็นจุดเชื่อมต่อสำหรับการเดินทางด้วยกระเช้าลอยฟ้า เราจะนั่งกระเช้าลอยฟ้าลงไปที่เมืองเวกิสนะคะ นั่งกระเช้าจากตรงนี้ลงไปที่เมืองเวกิสใช้เวลาแค่ 10 นาที cable car นี้ก็รวมอยู่ในตั๋วที่เราซื้อไว้แล้วนะคะ บรรยากาศวิวบนนี้ก็เป็นช่วงๆนะคะ บางช่วงก็สวย บางช่วงก็หมอกบังนะคะ มองไม่เห็นอะไร แต่พอนั่งลงมาใกล้จะถึงเมืองเวกิสก็โชคดีนะคะ อากาศดี ท้องฟ้าเปิดก็เลยได้ภาพสวยๆมาฝากทุกคน จริงๆจากท่าเรือเมืองเวกิสนะคะ เราสามารถนั่งเรือกลับไปที่ Lucerne ได้ แต่ว่าช่วงนี้ท่าเรือเขาปิดปรับปรุงซ่อมแซมนะคะ ก็เลยนั่งจากท่าเรือนี้ไม่ได้ ฉะนั้นเราก็เลยต้องนั่งกระเช้ากลับขึ้นไปที่สถานีริกิคายบัตเหมือนเดิม แต่ว่า cable car ตรงนี้ใช้เวลาไม่นานค่ะ แค่ 10 นาที ถึงแล้ว พอกลับมาถึงที่สถานีริกิคายบัตแล้วนะคะ เราก็เดินเล่นนิดหน่อย แล้วก็รอรถไฟกลับลงไปที่ท่าเรือวิสเนานะคะ ระหว่างรอรถไฟก็อากาศดีมาก แดดออก ท้องฟ้าเปิดนะคะ สวยมากๆ เรากลับลงมาถึงท่าเรือวิสเนาแล้วนะคะ ก็จะรอเรือกลับไปที่ Lucerne ก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง บนเรือเราสามารถสั่งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มได้นะคะ เขาจะมีเมนูให้ว่าแต่ละอย่างราคาเท่าไหร่ อันนี้ต้องจ่ายแยกต่างหากนะคะ ไม่ได้รวมอยู่ในราคาตั๋ว เรากลับมาถึงท่าเรือเมือง Lucerne แล้วนะคะ ช่วงนี้หน้าหนาวมืดไวนะคะ ค่ำไว ทริปเที่ยว 1 วันของวันนี้ก็เลยขอจบแค่นี้นะคะ ไว้เที่ยวต่อพรุ่งนี้เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย